สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวค่ะ ซึ่งสูตรที่ต่ายจะพาทุกคนทำวันนี้นะคะ ก็จะมีสูตรเสมือนกับปุ๋ย สิบหก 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 เลยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นสูตรที่เพิ่มพลังเทอร์โบขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าน้ำซาวข้าวที่เพื่อนๆเก็บไว้เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราหุงข้าวแล้ว น้ำซาวข้าวเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ทุกคนเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆนะ หลายคนเนี่ยเอาไปรดพืชรดผักโดยตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นิดนึงนะคะ คือถ้าน้ำซาวข้าวนั้นเราเก็บไว้นานแล้ว มีกลิ่นเหม็นแล้ว เราไม่ควรเอาไปรดพืชรดผักโดยตรงนะคะ เราก็ควรที่จะมีการเอาไปทำเป็นน้ำหมักอะได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความเป็นกรดเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อรากพืชได้นะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามีคนส่งคำถามมาเยอะเลยค่ะว่าน้ำซาวข้าวเก็บไว้หลายวันแล้วยังไม่ได้ใช้ลืมใช้เอาไปทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็แนะนำว่าให้เอามาทำปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะทำปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะคะ เรามาดูของที่จะต้องใช้กันนะ อย่างแรกเลยคือน้ำซาวข้าวค่ะ จะเป็นน้ำซาวข้าวเหนียว ซาวข้าวสาร หรือว่าข้าวกล้องอะไรได้หมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ขวดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้นะ ตัวต่อมาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือผงชูรสค่ะทุกคน จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบที่ไม่ฟอกสีแบบนี้นะคะ ก็จะดีมากกว่าเป็นน้ำตาลที่เป็นสีขาวอะนะคะทุกคน เอาล่ะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขวดน้ำดื่มค่ะ นี่ค่ะ เป็นขวดเปล่านะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะใส่ของแห้งลงไปก่อนนะคะ ของแห้งของเรามีอะไรบ้าง ของแห้งของเราก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใส่ของแห้งกันไปก่อนนะ เตรียมกรวยแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราทำปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวนะคะ สูตรมาตรฐานเลยคือเราจะใช้น้ำตาลเนี่ยสามช้อนด้วยกันค่ะ ยังไงเราก็ต้องใช้น้ำตาลสามช้อนนะ ถ้าหมักในขวด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ยนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มผงชูรสลงไปค่ะ เป็นสูตรพลังเทอร์โบนะคะ ใส่ไปอีกหนึ่งช้อนค่ะ ในสูตรมาตรฐานนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เราก็หมัก ทำปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวได้นะคะ แต่เราก็จะใช้เป็นการหมักแบบวิธี วิธีพื้นฐานนะคะ วิธีเบื้องต้นนะคะ ก็คือหมัก ยี่สิบเอ็ด วัน ใช้น้ำตาลทรายนะคะ สามช้อน ที่เหลือก็จะเป็นน้ำซาวข้าว แค่นั้นเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ต่ายใส่ของแห้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะ ต่อไปเราจะมาใส่ของเหลวกันบ้างค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะทุกคน ในทุกๆขวดเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เต็มขวดนะคะ อ่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวล้ม อ่ะ ขวดต่อมา อ่า ขวดต่อไปได้เลยค่ะ ยกกระแป๋งเลยแล้วกัน อ่า พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังด้วย อ่า ได้แล้วค่ะ ขวดต่อไป ให้พ่อกรมาจับขวดให้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขวดล้ม อีกสักนิดนึง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ อ่าพ่อกรใส่กรวยทุกขวดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวขยับขวดนี้เข้ามาในกล้องนิดนึง เครื่องดื่มชูกำลังนะคะทุกคน แต่จะใส่ไปขวดละหนึ่งช้อนค่ะ เป็นสูตรพลังเทอร์โบนะคะ อ่า เปลี่ยนขวดได้เลย การใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปด้วยเนี่ยก็จะช่วยเร่งการแตก ยอดใหม่ของใบค่ะทุกคน ใครที่ปลูกใบกระเพราโหระพานะคะ รดด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย โอ้โห ใบแตกดีมากค่ะ ตัวต่อมานะคะ พระเอกของเราค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อผสมกันกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ หรือว่าปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้น้ำซาวข้าวของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ได้ค่ะ มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะ สารพัดประโยชน์เลย ไม่ว่าจะช่วยเรื่องใบ เรื่องดอกผล เรื่องรากนะคะ ประโยชน์เขาเยอะจริงๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะกะกะเอานะคะ ก็คือจะใส่ไปขวดละสามช้อนด้วยกันนะคะ ก็คือกะปริมาณเอาค่ะทุกคน สามถึงห้า ช้อนใส่ไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ครบหมดแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ พ่อกรช่วยปิดฝาขวดได้เลย อ่า เดี๋ยวเราปิดฝานะคะ แล้วก็ทำการเขย่าเลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่ก้นขวดนะ จะมีของแห้งที่เราใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ นี่ก้นขวดนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลผงชูรสนะคะ เราก็เขย่าได้เลย พ่อกรเขย่าได้เลยค่ะ อืม ตัวนี้นะคะ หลายคนมีคำถามว่าต้องเอาไปตากแดดไหม ไม่ต้องค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ฝารอบนี้แต่ไม่ได้เจาะรูนะ ก็ต้องมาหมั่นคลายฝาเอานะคะ เพราะว่าการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะมีแก๊สเยอะมากๆนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกเอาไปไว้ในที่ร่มนะ เดี๋ยวมาดูน้ำซาวข้าวที่เหลือกันนะคะ ว่าต่ายใช้ไปเยอะไหมเมื่อสักครู่สองกระแป๋งเต็มนะคะ ตอนนี้ก็คือกระแป๋งสีฟ้าหมดแล้ว กระแป๋งสีเขียวเหลือนิดหน่อยนะคะ ก็เอาไปใช้รดพืชรดผักได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ใช่เป็นน้ำซาวข้าวเก่า อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อวานตอนเย็นนะคะ แต่ว่าตัวนี้ที่มันออกน้ำเหลืองๆตอนแรกเนาะ คือเก็บมา สองสาม วันแล้วนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตร สิบหก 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 นะคะ คือเป็นน้ำหมักนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะทุกคนแล้วก็ทำง่ายนะคะ ประหยัดต้นทุนนะ ตัวนี้นะคะหมักไว้เพียง เจ็ด วันเท่านั้น ถ้าเป็นสูตรเก่าจะหมัก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แต่ตัวเนี้ยเราเสริมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเราก็จะทำการหมักแค่ เจ็ด วัน ก็คือจะร่นระยะเวลาลงมานะคะสำหรับใครที่เร่งด่วนอยากจะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเร็วๆนะคะ ก็สามารถทำสูตรนี้ได้เลย มันเป็นทั้งสูตรพลังเทอร์โบ เป็นทั้งสูตรเอ่อ สิบหก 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 นะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยบำรุงรากด้วยค่ะ ต้นพืชต้นผักใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวนะ ใครมีคำถามสงสัยอยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์ใต้ เอ่อ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ต่ายจะมาตอบให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ